กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะจ๊ะ จ้าวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะแนวทางรัฐบาลเวียดนาม3นอยบนล่างไปกลับนะจ๊ะวงเล็บนะจ๊ะฟรีนะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะก่อนอื่นนะจ๊ะเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงตัวเลขเกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออก ในงวดที่แล้วนะจ๊ะ โปรดใช้สติในการรับชมนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ สนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะจ๊ะแนวทางที่ยายให้ไปของเมื่อวานนะวันที่ 26/6 เนาะ แนวทางที่ยายให้เมื่อวานเด่น 27 เนาะวิ่งลูดสายสุขภาพ 2746 เนาะ ยายเจาะให้ 20 21 22 23 24 25 70 71 72 73 75 นะจ๊ะเลขจุด ก็มี 012 542 เนาะ แล้วก็ยายฟันให้ 23 24 73 เข้าเต็มๆเนาะเมื่อวาน 73 75 ดักไว้ 93 แต่มันออก 39 เนาะแล้วก็ 70 เนาะ เลขตาม 75 7517 ไม่เข้าเนาะเมื่อวานเข้าตั้งแต่รอบแรกเลยจ้า 390 39 ถ้าใครที่ยายบอกว่าดักไว้ 93 ถ้าใครกลับไปกลับมาก็ได้ 3 ก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าเนาะแต่ว่ามันมาออกรอบ 2 ของ 39 ตรงนี้มันก็ได้อยู่ดีเนาะ แล้วก็ 73 เข้าเต็มๆเลยจ้า ถ้า ได้แล้วก็ถอดถอนได้เลยนะจ๊ะตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะไม่ว่ากันเนาะ สรุปของวัน ที่ 26 เสร็จแล้วเรามาของวันที่ 27 กันนะจ๊ะวันนี้สำหรับแนวทางประจำงวดวันที่ 27/664 นะจ๊ะไปกลับนะจ๊ะ3หน่วยบนล่างแนวทางรัฐบาลเวียดนามนะคะวงเล็บเนาะฟรีเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ วันนี้ยายให้เด่นนะจ๊ะ52สายสุขภาพวิ่งรูดนะจ๊ะ5286นะคะวันนี้ยายเจาะให้25 26 28 27 29 50 53 54 56 58นะจ๊ะยายฟันให้4ตัวนะจ๊ะฟันให้4ตัวนะจ๊ะ53 58 25 29นะคะเลขตามก็เหมือนเดิมนะคะเลขตามก็มี17กับ75นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะคะบอกว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขจุดเดี๋ยวดูท้ายคลิปเนาะเพราะว่ายายจุดไว้แล้วก็ทำคลิปไว้เลยจ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ เฮงเฮงปังปังค่ะสวัสดีค่ะ